จากเหตุเครื่องบินตกทำให้สมองกระทบกระเทือนอย่าเพิ่งขยับตัวมากติดต่อสามีคุณได้หรือยังคะ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณา
ที่รัก
ดูนั่นสินั่นประธานนิวัฒน์ไม่ใช่เหรอ
มาตรวจครรภ์กับภรรยาของเขานะ่ะใส่ใจภรรยาตัวเองดีจังเลยนะ
ในใจของคุณฉันเป็นตัวอะไรกันแน่
เออฮะเอ้า เออ คุณ คุณยุติธรคะข้างหน้าเป็นโซน
ปล่อยฉันนะ
วีไอ พีค่ะเออ
ปล่อยฉันให้ฉันเข้าไป
ไปไม่ได้นะคะเออเดี๋ยวค่ะ
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
ยุติธร ยุติธร
นิวัฒน์คุณอยู่เป็นเพื่อนฉันที่นี่ได้ไหม ฉันเวียนหัวมากเลย
เมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งของวันนี้เที่ยวบิน เอ เจ็ดเจ็ดสาม มุ่งหน้าสู่เกาะอำไพทักษิณ ได้ประสบอุบัติเหตุตกใกล้ๆสนามบินเกาะอภัยทักษิณขณะนี้ยืนยันแล้วว่ามีผู้โดยสารและลูกเรือเสียชีวิต เก้าสิบแปด รายสูญหาย แปด รายและพบผู้รอดชีวิตแล้ว สาม ราย
จากเหตุเครื่องบินตกทำให้สมองกระทบกระเทือนอย่าเพิ่งขยับตัวมากติดต่อสามีคุณได้หรือยังคะ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณา
เขาปิดเครื่อง คุณย่าคะ
ฮัลโหลยุติธรเหรอโอ้ย่าตกใจแทบแย่หนูปลอดภัยก็ดีแล้ว เมื่อกี้ย่าโทรหาเธอตั้งหลายครั้งแต่ก็โทรไม่ติดรู้ไหมย่าเป็นห่วงแค่ไหน และแผลเป็นยังไงบ้าง แล้วนิวัฒน์อยู่ที่นั่นไหม
หนูไม่เป็นไรค่ะคุณย่าขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะคะ นิวัฒน์เขางานยุ่งมากเลยยังมาไม่ได้นะคะ
อะไรนะ หมอนี่งานมันจะสำคัญกว่าหลานได้ยังไงกันล่ะเนี่ยฮะ เฮ้ย ยุติธรหนูเป็นภรรยาเขาแล้วก็เป็นเลขาส่วนตัวของเขาด้วย ครั้งนี้ก็ไปทำงานต่างจังหวัดแทนเขานี่ เฮ้ยคอยดูนะ เดี๋ยวย่าจะจัดการเขาเองให้เขารีบไปหาหนูที่โรงพยาบาลเลย
คุณย่าหนูวางสายก่อนนะคะนิวัฒน์มาแล้ว ที่รัก
ดูนั่นสินั่นประธานนิวัฒน์ไม่ใช่เหรอ
มาตรวจครรภ์กับภรรยาของเขานะ่ะใส่ใจภรรยาตัวเองดีจังเลยนะ
มาตรวจครรภ์เหรอจริงด้วย
ใช่ ในผลตรวจเขียนไว้อย่างนั้นท้องได้สามเดือนแล้ว
สามเดือนเหรอ หมายความว่า สามเดือนก่อน นิวัฒน์ฉันเห็นว่าคุณมีกำหนดการเดินทางไปต่างจังหวัดหนึ่งสัปดาห์ไม่ทราบว่าไปที่ไหนเหรอคะ
ตารางส่วนตัวของฉัน ยุติธร เรื่องส่วนตัวของฉันจำเป็นต้องรายงานเธอด้วยเหรอ
แสดงว่าตอนนั้นคุณก็นอกใจแล้วเหรอ นิวัฒน์ฉันเกือบจะตายเพราะอุบัติเหตุ แต่คุณกลับไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นอย่างนั้นเหรอ ในใจของคุณฉันเป็นตัวอะไรกันแน่
เออฮะเอ้าเอ้า เออ คุณ คุณยุติธรคะข้างหน้าเป็นโซน
ปล่อยฉันนะ
วีไอ พีค่ะเออ
ปล่อยฉันให้ฉันเข้าไป
ไปไม่ได้นะคะเออเดี๋ยวค่ะ
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
เครื่องบินตกเหรอ
ใช่ โชคดีที่คุณผู้หญิงบาดเจ็บไม่หนักถึงขั้นเสียชีวิต
ไม่ใช่เรื่องแบบนี้ทำไมแก ยุติธร ยุติธร
นิวัฒน์คุณอยู่เป็นเพื่อนฉันที่นี่ได้ไหม ฉันเวียนหัวมากเลย
ตอนนี้คุณท้องอยู่ อย่าหักโหมเลย รีบไปพักผ่อนเถอะ
อ๋อ ยุติธร โอ้ย หลานกลับมาอย่างปลอดภัยก็ดีแล้วรู้ไหมย่าเป็นห่วงแค่ไหนนะ
คุณย่าหนูไม่เป็นไรค่ะ
นิวัฒน์ยังไม่กลับมาอีกเหรอฮะ เฮ้ยรอเขากลับมาก่อนนะย่าจะสั่งสอนเขาให้ดูแลหลานให้ดี คุณแม่ ช่วงนี้นิวัฒน์งานยุ่งมาก เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ก็อย่าไปรบกวนเขาเลยนะคะนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยเหรอฮะ เครื่องบินตกเป็นเรื่องเล็กน้อยงั้นเหรอ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่คะ แผลเล็กน้อยอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลย
พี่สะใภ้
นภาเธอ
คุณย่าคะ แล้วก็คุณแม่หนูรู้สึกไม่ค่อยสบายขอเข้าไปพักก่อนนะคะ
ก็ได้ เอ่อ เอ้ย
ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่เปิดไฟ
สองวันที่ผ่านมาคุณไปไหนมา
อ๋อ ฉันไปที่สถาบันวิจัยมาไปดูว่ายาตัวใหม่เป็นยังไงบ้าง คุณก็รู้ว่า ถ้าเราเข้าร่วมงาน มหกรรมนครสมุทรมันจะช่วยบริษัทได้มากจริงๆ
แต่ว่าฉันถามทรงพลแล้ว เขาไม่ได้จองตั๋วเครื่องบินไปนครสมุทรเลย
คุณหมายความว่ายังไง
ฉันเห็นหมดแล้ว ที่โรงพยาบาลผู้หญิงคนนั้น คุณกล้าพูดไหมว่าคุณไม่รู้จัก ตลอดสามปีที่ผ่านมาคุณไม่เคยแตะต้องตัวฉันเลย คุณแม่ตำหนิฉันบอกว่าฉันมีลูกไม่ได้ฉันก็ทนมาตลอด แต่ทำไมคุณถึงนอกใจฉันได้ และยังปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นท้องอีกเหรอ คุณเห็นฉันเป็นตัวอะไรกันแน่
ใช่แล้ว เธอใช้หน้าตาแบบนี้หลอกฉันว่าเป็นผู้มีพระคุณต้องแต่งงานกับฉันไม่ใช่เหรอ คนเจ้าเล่ห์อย่างเธอน่าจะถนัดเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่ใช่นะคุณเชื่อฉันเถอะค่ะตอนนั้นฉันชอบคุณจริงๆถึงได้
ตอนนี้นภาไพศาลกรุ๊ปมีปัญหาใหญ่ ยุติธร นิวัฒน์อยากทำให้บริษัทกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง เขาต้องหาคนที่ดีพร้อมเพื่อให้เขามีชีวิตที่มั่นคง ยุติธร ถ้าเธอแต่งงานกับนิวัฒน์ได้ ย่าจะขอบคุณเธอไปทั้งชีวิต ย่าขอร้องแหละนะ
ไม่ว่าคุณย่าจะพูดยังไงการแต่งงานก็เป็นเรื่องใหญ่ของชีวิต ยังไงก็ควรจะคุยกับนิวัฒน์ให้ดีก่อน นิวัฒน์ นิวัฒน์คุณเป็นอะไรไหมตื่นสินิวัฒน์ตื่นสิ
นี่เธอกล้าได้ยังไงมาวางยาฉัน อย่ามาทำตัวน่าสงสาร ถ้าเธออยากเป็นภรรยาของฉันจริงๆก็อย่ามายุ่งเรื่องของฉันอีก ถ้าธีรุตเป็นอะไรไป ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่
สุดท้ายคุณ ก็ยังเป็นห่วงธีรุตมากกว่าฉัน แล้วฉันล่ะ สามปีมานี้ฉันพยายามเป็นภรรยาที่ดีของคุณมาตลอด ถึงแม้ว่าขอแค่สักครั้งก็ยังดี ฉันก็แค่หวังว่าคุณจะหันมามองฉันบ้าง